สวัสดีครับ ผมเสงเทียนเอกเมืองนนท์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมประมาณเดือนกว่าๆเอ่อเพชรหนุ่มน้อยที่ภูเก็ต
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย ก็อ่าก็อยู่ที่กับพี่หนุ่มที่นู่นเลยเพราะตอนนี้ไปอยู่ที่นู่นกันหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมอยู่นั่นตอนนี้
ก็มี เสมือนเทพมี ฟ้าลิขิตครับ
อืมก็คือเพื่อนพี่ๆในค่ายเราอะเนาะช่วยกันอยู่ที่นู่น
พวกฝีมือ ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุ
ตอนนี้ยี่สิบสองปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบหกสิบห้าได้ครับหกสิบห้าได้
มวยสไตล์อะไรครับ
เออฝีมือก็ได้มือเขาก็ได้ครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่นะไทย
ครับ ครับ
ไม่เคยต่อยกับพี่ก็ด้วย
ไม่เคยครับ
และได้ศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ก็พี่แกต่อยซ้ายแรงอยู่
อ่าวันนี้มาเจอรุ่นพี่
ใช่ ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต้องไปอ่านเกมกันบนเวทีครับผมว่า
อืมล่าสุดที่ต่อยไว้ต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยไว้ที่หาดใหญ่ครับ
อ๋ออันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อย
เวทเท่าไหร่
เอ่อตอนนั้นต่อยร้อย ร้อยยี่สิบแปดมั้งครับผม
อืมเป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้คะแนน
แพ้คะแนนวันนี้เลยมาที่ช่องเจ็ดสี
ครับ
วันนี้เคยมาต่อยที่ช่องเจ็ดยัง
เคยมาต่อยสองปีที่แล้วครับ
อืมวันนั้นต่อยอยู่ประมาณเท่าไหร่เวทเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นต่อย ต่อย ร้อยร้อยยี่สิบห้าได้ครับต่อยครับ
อืมเป็นไงบ้าง
ก็ชนะชนะน็อกครับ
อ้าวแต่วันนี้กลับมาใหม่อีกแล้วแต่วันนี้ต่อยเวทเป็นร้อยสามหกเนาะมันโตขึ้นด้วย
ครับ ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบมาแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
เกินมาประมาณจุดสองครับ
จุดสองว่าเดี๋ยวเข้าห้องน้ำยืดเส้นยืดสายก็น่าจะผ่านแล้วล่ะ
ครับ
ร่างกายตัวนี้
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะรุ่นพี่กลับบ้าน
ครับ
มั่นใจไหมเนี่ยวันนี้
มั่นใจครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาประมาณห้ากิโลเลย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ก็เป็นร้อยแล้วนะ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
เด็กสงขลาอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ควักจากพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับเต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้คุยสองเจ็ดสี่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ